เพราะฉันเป็นโจทก์ เหมือนอย่างกับว่ามันพูดนะเหมือนอย่างกับว่าถ้าลุงยกเนี่ยฉันจะต้องเป็นคนผิดฉันจะต้องเป็นคนทำลูกอย่างนั้นแหละมันว่านะ กฎหมายไม่ได้อย่างนั้น นะเขาก็ไม่ได้หมายความอย่างนั้นว่าเวลาลุงยกแล้วคุณจะต้องรับโทษแทนคุณเป็นคนทำไม่ได้หมายความอย่างนั้นนะมันเลยไม่กล้าวันนี้มันเลยมาพูดแบบนางเอกว่าไม่เป็นไรนะถ้าวันที่13จะยกหรือจะลงนะ เราก็มีสิทธิ์อุทธรณ์เอ้ยไม่ใช่ฎีกาคือถ้ายกนั่นแหละนะฝั่งโจทก์หรือฝั่งเราเนี่ยนะฝั่งน้องผลไม้เนี่ยนะก็จะฎีกานะ ส่วนจำเลยถ้าเขาลงจำเลยก็ยังมีสิทธิ์ที่จะฎีกาก็คือพูดแบบเป็นนางเอกนางก็พูดเองนะก็คือความเหมือนว่าความมั่นใจหายไปหมด เหมือนเห็นพ้องต้องกันทำใจแล้วว่ามันคือ ยกอะไรประมาณเนี้ยแต่ไม่เชื่อผู้หญิงแบบนี้คือเป็นคนที่ดื้อรั้นไม่ยอมคนข้างในมันไม่ยอมหรอกข้างในมันบอกว่าลุงจะต้องโดนโทษ 99.9% อ่ะพูดเพื่อไม่ให้ทัวร์ลงแค่นั้นเองอีกคำหนึ่งที่นางพูดนะทุกคน มันทำให้เดี๋ยวทุกคนฟังแล้วตัดสินใจและคิดเอาเองว่าคำพูดของนางคำนี้คืออะไร นางบอกว่า ถ้า ศาล ชั้นอุทธรณ์ ยกนะยก เราฝั่งโจทก์ก็ไปฎีกาไปชั้นฎีกานะก็ไปอุทธรณ์ชั้นฎีกา ส่วนจำเลยถ้าจำเลย ลงโทษจำเลยจำเลยก็มีสิทธิ์มันก็คือพูดไปในทำนองว่าต่างฝ่ายต่างมีสิทธิ์และต่างมีโอกาสที่จะสู้ในชั้นฎีกาอีกชั้นหนึ่ง นั่นก็คือหมายความว่า คดียังไม่จบสิ้นขบวนการยังนับศพทหารไม่ได้ประมาณนี้นะ แต่นางพูดอยู่คำหนึ่งก็คือถ้าศาลฎีกานะ ลงโทษ ศาลอุทธรณ์วันที่13นี้ลงโทษ แล้วต่อสู้ไปชั้นฎีกาก็ลงโทษ นั่นก็คือชัดเจนแล้วว่า เขาได้ทำจริงไหม นะ ถ้าถึงขณะนั้นนะแซนก็เชื่อว่านะ มันก็น่าคิดนะว่าเขาทำจริงไหมนะแต่ที่แน่ๆก็คือตัวตุ่นทำจริง เข้าใจไหมคือหมายความว่าถ้าสามศาลก็คือลุงทำโทษลุงลุงมีความผิดทั้งสามศาลเลยไม่มีโอกาสแก้ตัวเลยคือต้องรับโทษนะแล้วนางก็ไปพูดกับ FC นางว่าถ้าสามศาลแล้วก็คงจะเถียงอะไรไม่ได้แล้วนะสามศาลมันพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่านะเขาได้ทำจริงนะแต่แซนเชื่อว่าแซนติดตามมา5 ปีแซนว่าคนที่ทำจริงก็คือตัวตุ่นไม่ใช่ตัวตุ่นทำเด็กนะเข้าใจไหมทุกคนตัวตุ่นทำ บทประพันธ์ มันตาอ้วนเอ๊ะไม่ใช่ตาอ้วนสิคุณมนพิเศษคุณมนพิเศษบอกว่า บทประพันธ์เขาเนี่ยนะไม่เนียนไปเรียนมาใหม่ไม่ใช่เด้อนะเขา มีอำนาจเต็มที่ที่จะเขียนบทประพันธ์จะเนียนไม่เนียน สังคมรับได้เข้าใจไหมนึกย้อนไปถึงหัวหน้าศาลนะที่ท่านเห็นแย้งเนาะท่านบอกว่าเวลาประมาณนี้ไทม์ไลน์ไล่ไทม์ไลน์ตั้งแต่ก่อนที่ลุงจะนัด นางหวายขึ้นไปบนสวนยางนะนัดหมายกี่โมงกี่โมงขึ้นไปแล้วอย่างนั้นอย่างนี้ลงมาก็คือเขาบอกว่าเขาสรุปแล้วบอกว่าเวลาเท่านี้จำเลยไม่มีสามารถทำอะไรได้หรอกอันนี้คือเห็นแย้งนั่นสิ ถ้าเราเห็นเวลาก็คือจริงแบบนั้นจริงๆตั้งแต่ยังไม่มีสำนวนเลย นะยังไม่มีสำนวนเลยก็เราก็เห็นเป็นแบบนั้นจริงๆว่าเขาไม่มีเวลาแต่ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆเขาไม่สามารถทำได้อย่างนั้นจริงๆแล้วเส้นผมที่ตัดอ่ะ มันไปอยู่ที่รถได้ยังไง นะ แซนถึงได้บอกว่า ถ้าสามศาลพิพากออกมานะคือลงโทษเนี่ยนะแซนก็อยากจะรู้ว่า นางหวายบอกว่างั้นก็คงหนีไม่พ้นว่าเขาเป็นคนทำเพราะว่าพิสูจน์ออกมาแล้วว่าสามศาลก็คือลงโทษแต่แซนว่าแซนก็ยังมีความมั่นใจว่าลุงไม่ได้ทำแม้สามศาลจะลงโทษคือนางหวายบอกว่า FC หรือทุกคนน่ะที่เห็นว่าเขาไม่ได้ทำอ่ะพอสามศาลพิพากษาออกมายอมรับได้แล้วนะว่าเขาเป็นคนทำแซนยังไม่ยอมรับแซนก็ยังคิดว่าเขาไม่ได้ทำถึงแม้สามศาลก็จริงแซนเชื่อว่าคนที่ทำให้เขาโดนนั่นก็คือตุ่นไงนะได้ทำจริงก็คือตุ่นไม่ใช่ลุงคือนั่นแหละอย่างที่หัวหน้าศาลพูดเวลาแค่นี้เขาจะทำอะไรทันนะนั่นแหละถ้าเขาไม่ได้ทำทันแล้วเส้นผมมันไปอยู่ตรงนู้นได้ยังไงเส้นผมเนี่ยมันมัดเลยนะเส้นผมเนี่ยมันแสดงให้เห็นว่าลุงช่างเป็นคนทำเลยนะ ทั้งที่เราคำนวณเวลาโน่นนี่นั่นมันทำไม่ทันน่ะแม้แต่หัวหน้าศาลท่านก็บอกมันทำไม่ทันนะแล้วถ้าทำไม่ทันแล้วเส้นผมไปอยู่ได้ยังไงตรงนั้น ฮะถ้ามันไม่มีคนที่เจาะจงจะให้เขาล่ะนะได้เป็นคนทำอ่ะเส้นผมมันไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไง นะคือการที่บอกว่าเขาเป็นคนทำไม่คนทำนะ นางหวายหรือใครๆหลายคนจะพูดอยู่ตลอดเวลาว่า เขาใช้การโยงนะการโยงว่าหลักฐานอันนั้นมันไปเข้ากับตรงนั้นตรงนั้นมันไปโยงกับตรงนั้นมันเลยออกมาแบบนี้นะคือการโยงอ่ะใช่นะถ้าโยงไปหาว่า มันเป็นไปไม่ได้ว่ะเวลาเท่านั้นเท่านี้ลุงจะทำทันได้ยังไงแต่บังเอิญไอ้นกฮูกมันเห็นจริงๆนะมันเห็นมันได้ อัดคลิปหรือมันอะไรมันได้เจอลุงช่างเวลานั้นจริงๆนี่ไงโยงไปหาความจริงไงแต่ตอนนี้ที่เขาพูดกันโยงไปหาอะไรที่มันเป็นลมที่มันเป็นลมเป็นแล้งที่มันเป็นอากาศว่างเปล่าที่มัน มัน empty อ่ะ empty คืออะไรอีกอ่ะ empty ก็คือว่างเปล่านั่นแหละ มันไม่ได้โยงไปหาความจริง มันไม่ได้โยงอย่างเช่น นะ ลุงเวลาทำไม่ทันแต่ DNA ลงไปอยู่ที่ศพมันแน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมมีแค่มีความงงว่า เวลามันทำไม่ทันแต่ DNA มันไปอยู่ตรงโน้นได้ยังไงนะถ้านอกจากเขาทำจริงๆแต่อันนี้โยงแล้วมันได้อะไรขึ้นมาโยงไม่ได้อะไรหลักฐานอะไรความเป็นจริงอะไรสักอย่างเลยโยงต้องมาอนุมานแรงจูงใจเอาอ่ะลองคิดดู คือตอนนี้นะ ถ้าลุงไม่ได้ทำเวลาไม่พอ เวลาไม่พอที่จะทำเด็กแล้วเขาไม่ได้ทำเส้นผมของเด็กอ่ะ ที่ถูกตัดบนภูเขาเนี่ยมันไปอยู่ในรถลุงได้ยังไง นั่นแหละโอ้ไอฝั่งโจทย์นะ นางหวายหรือฝั่งYouTube ฝั่งโจทย์เส้นผมไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงมึงอธิบายให้ได้เส้นผมไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงจริงๆแล้วถ้าเป็นตัวเรา เรารู้อยู่แก่ใจใครจะโยนโทษให้เราก็แล้วแต่เรารู้ไม่ได้ทำอ่ะ แล้วเราจะตอบได้ไงอ่ะแล้ว เอาแล้วจะให้ผมตอบไงเส้นผมมาได้ไงอ่ะ ก็เราไม่ได้ทำแล้วผมมันมาได้ไงเรายังงงเลยจะให้จำเลยเป็นคนตอบว่าผมมาได้ยังไงใช่ไหมจริงๆขบวนการยุติธรรมอ่ะมันไม่ใช่นะให้จำเลยเป็นคนตอบว่าผมมาได้ไงคนที่จะต้องตอบก็คือฝั่งโจทก์คุณจะต้องไปหามาว่าเส้นผมมาได้ยังไงนะเพราะจำเลยไม่ได้ทำนะมันจะตอบได้ไงว่าเส้นผมมาได้ไงยิ่งแรงจูงใจก่อนหน้านี้พูดตลกมากแรงจูงใจคืออะไร บางคนพูดอะไรนะแรงจูงใจก็ต้องไปถามคนร้ายมันสิมันทำเพราะอะไร โอ้ยเอี่ยเอ้ยนะก็คือ ยิ่งพูดยิ่งเลอะเทอะแรงจูงใจอ่ะต้องเป็นฝั่งโจทก์เป็นคนหานะไม่ใช่ไปบังคับให้จำเลยบอกว่าคุณทำทำไมแรงจูงใจคืออะไรแล้วถ้าจำเลยเป็นแพะมันไม่ได้ทำล่ะมันจะตอบยังไงอ่ะเดี๋ยวนะก่อนที่แซนจะไปวันนี้แซนไปได้ยินมันเป็นคลิปเก่านะมันเป็นคลิปเก่าแซนรู้แล้วว่ามันพูดตอนไหนที่มันบอกว่าลุงช่างแอบชอบมันแล้วมันไปเยาะเย้ยป้าสวนผักอ่ะเจตนาของมันอ่ะมันแค่อยากเยาะเย้ยป้าสวนผักตอนนั้นน่ะนะ มันเป็นตอนที่ป้ากับลุงย้ายไปที่จำปาดงได้ไม่นานเท่านั้นเองกำลังปลูกนั่นทำนี่อยู่นะแล้วก็มันจะมีช่วงหนึ่งที่ป้าแย่ลุงมันจะเป็นช่วงที่ FC อยากให้ลุงกับป้าเนี่ย